โอ้บนบนบนโอ้บนแล้ว โอ้มาลูกมามารอบนี้รอบเดียวพอแล้วครับ โอ้ บนบน ครับลูก ครับ มาทางนี้มาทางนี้ มานะครับสวัสดีครับ เด็กน้อยร่าเริงของเรา <laughs> วันนี้ไล่ไล่ ไล่ข้าวต้ม <laughs> อ่ะข้าวใหม่ไม่วิ่งกับเขามั่งอ่ะลูกใหม่ไม่วิ่งกับเขาอ่ะ ฮะ อุโมงค์อยู่ทางนี้แล้วลูกมามาทางนี้มามาหาอุโมงค์นะครับ มันเก่งเดินนะครับลูก วันนี้ถอดที่พันขานะคะ <laughs> พอถอดที่พันขาให้กระโดดโลดเต้นใหญ่เลยดีใจโอ้ยหาพี่กำปั้นหาพี่กำปั้น <laughs> กระโดดโลดเต้นใหญ่เลยดีใจ ได้ถอดที่พันขา วิ่งนะคะวิ่งเล่นมากเลยนะคะวันนี้ พอถอดให้เราวิ่งใหญ่เลยดูดูดูวิ่งวิ่งวิ่ง <laughs> เก่งมากๆเลยวิ่งโชว์เลยเหรอลูกฮะ หนูได้อิสระใช่ไหม หนูได้เป็นอิสระ <laughs> ไอ้ที่พันขานี่คือก็เพื่อให้น้องได้เดินได้นะคะก็กระดูกน้องจะได้อยู่ทรงตัวได้บ้างนะคะ ก็มีถอดถอดใส่ใส่บ้างแหละ <laughs> ใส่ตลอดก็สงสารเลยก็เลยต้องถอดบ้างอะไรบ้าง <laughs> พอวันนี้แม่ถอดแล้ววิ่งใหญ่เลยอ่ะ กระโดดโลดเต้นใหญ่เลยพี่มารีมาแล้วพี่มารีมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม พี่มารีมารีเขาหลบเขาหลบข้าวเม่า เมื่อกี้ตอนเดินผ่านข้าวเม่ามารีตบหัวข้าวเม่าทีนึง <laughs> ร้ายนะมารีเนี่ย ไม่เห็นไม่เห็นพี่มารีพี่มารีทางนี้ลูกพี่มารีอยู่ทางนี้ ไม่ไม่ ไม่ไม่เอ้ยไม่เห็น เล่นอยู่คนเดียวสนุกอยู่คนเดียว เดี๋ยวแม่จะเอามาพี่มารีทางนี้ลูกเห็นยังเห็นยัง เดี๋ยวแม่จะเอามาหาพี่มารี เห็นไหมเห็นไหม เห็นพี่มารีแล้วเห็นพี่มารีแล้ว เห็นแล้วจะไปทางไหนดีไปไม่ถูกทาง เอ้า <laughs> จะถึงพี่มารีไหมเนี่ยฮะ ค่อยๆสิลูกไม่ต้องรีบมาก เอ้า เขาเมาไปใกล้เขาสวยเขาสวยตบมา อ่ะเขาไม่หาพี่มารีแล้วเขากระโดดโลดเต้นใส่อุโมงค์เขาละ มาแล้ว เมามาแล้ว เมาเดินมาแล้ว เมาบอกเข้าห้องน้ำดีกว่า ปวดฉี่ กินน้ำเยอะ <laughs> เขาเมาแข็งแรงดีนะคะ เขาก็อยู่ตามภาษาเข้าไปนี่แหละ ประคับประคองกันไปเนาะ ประคับประคองกันไป แล้วก็เด็กๆที่บ้านน่ะ ตาเจ็บ ตาเจ็บเป็นแผลอะไรเงี้ย แม่เกงก็รักษาเอาเองนะคะ คือบางทีตาเจ็บเล็กน้อยอย่างเงี้ย แม่ก็ดูแลรักษาเอา ใช้ยาป้ายตาหยอดตาเอาเด็กๆเอาก็ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้ว ตอนนี้อาจจะมีมะลินะคะ เพราะว่าน่าจะเล่นกันแล้วโดน โดนเล็บ แม่ก็ป้ายยาให้อยู่นะคะ บางทีก็มี เอ่อ คนขอความช่วยเหลือมานะคะ ตาเจ็บเป็นเล็กน้อยๆก็จะให้ ให้แม่ช่วยอะไรเงี้ยค่ะ แม่ก็แนะนำเข้าไปนะคะ ว่าให้ใช้ยาป้ายตา ยาหยอดตา เช็ดตาให้น้อง เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะคะ ก็ ก็ใช้ได้ผลนะคะ เราดูแลใส่ใจเบื้องต้นไปก่อน แล้วเด็กๆเขาก็จะได้ปลอดภัยนะคะ ไม่ใช่ว่าให้น้องเป็นเยอะๆ แล้วค่อยมาขอความช่วยเหลือจากแม่เงี้ย น้องก็จะตาเสียได้นะคะ ถ้ารู้ว่าน้องเป็นมีขี้ตา มีอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปซื้อยาออฟซ่ามาเช็ดนะคะ แล้วก็เทอราไมซินมาป้ายตาก็ ก็ดีขึ้นนะคะ ลองดูนะ เห็นพี่มะลิเล่นกับพี่มะลิ เอามาทางนี้ ตรงนั้นมันแคบ อึบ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  ตรงนั้นมันแคบ คึกคักเขาอ่ะ สนุกสนาน ร่าเริง มีความสุขจังเลย พี่ข้าวตัง อยู่กับพี่มะลิในนั้นใช่ไหม ไม่วิ่งโชว์หน่อยเหรอ เอฟ ซี อยากเห็นวิ่งโชว์อีกนะเนี่ย ใหม่ๆ ใหม่ๆวิ่งโชว์ไหม เดี๋ยวไปจับใหม่ๆไปตั้งตรงนู้นดีกว่า ลองให้วิ่งโชว์อีกทีนะคะ <laughs> มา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 วิ่ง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 เห็นไหม เก่งมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลย วิ่งโชว์ <laughs> เอาอีกสักรอบไหม เอ้า พี่โชคขู่ พี่โชคขู่เขาเมา เมาไปดีกว่า เมาบอก ไอ้สักทีดีไหม โชว์สักรอบดีไหมลูก โชว์สักรอบดีกว่านะ โชว์ความเก่ง ความสามารถของหนู <laughs> เจอพี่มะลิถีบออกมา <laughs> เอาอีกที อีกที มาแล้ว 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 หาพี่มะลิแล้ว หาแม่เลยลูก มา โอ้ บน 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 โอ้ บนแล้ว โอ้ มาลูกมา มารอบนี้รอบเดียวพอแล้วครับ โอ้ บน บน ครับลูก ครับผม เอาวิ่งมาหน่อย <laughs> เอามาลูกมา คนเก่งนะครับลูก หนึ่งสองสาม กระโดดกบ กระโดดกบเจ้าชายกบของเรา โอ้โห โอ้โห โอ้มาลูกมามามา พี่มะลิอยู่ตรงนี้ลูก เห็นแล้ว เห็นแล้ว ถ้าเขาวิ่งเขาจะไปได้ไว ได้ ได้ ได้แทบจะไม่ล้มนะคะ ถ้าวิ่ง ถ้าเดินอ่ะจะล้ม แต่ถ้าวิ่งอ่ะ วิ่งทีเดียวปรึ๊ด <laughs> ถึงเลย <laughs> ถ้าวิ่งอ่ะเก่งมาก เก่งนะลูก เก่งแล้วนะครับ เก่งของแม่ เก่งแล้วครับลูก พอแล้วครับ แม่ไม่ แม่ไม่เอาไปเดินอีกแล้วครับลูก เล่นกับพี่มะลินะ พี่มะลิอยู่ไหนคะ พี่มะลิอยู่นี่ อยู่นี่ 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 <laughs> อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ครับ ดีใจได้อยู่กับพี่มะลิ ข้าวเหนียวตาหายเจ็บแล้ว เก่งมากครับ เก่งมากครับ ว้าว น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณครับ พักผ่อนก่อนครับ เหนื่อยแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ